เกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ นายวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ประจำปี 2566 ครั้งที่ 3 โดยมีเกษตรจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอทรายมูล ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นคณะครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่อำเภอทรายมูล มาร่วมงานและก็รับบริการจำนวนกว่า 200 คน ซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านสางช่างไผ่หนองไร มิตรภาพที่ 143 ตำบลไผ่อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร โดยโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ เป็นโครงการเนื่องในวโรกาสอันเป็น มหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระชนมายุครบ 50 พรรษา ในพุทธศักราช 2545 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการไว้ในพระราชานุเคราะห์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร แก้ไขปัญหาด้านการผลิตที่รวดเร็ว ทั่วถึงครบถ้วน สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ให้เกษตรกรนี่สามารถทำการเกษตรนะครับผลิตผลทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืน เป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่เฮ็ดให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย ที่มีปัญหาได้รับบริการทางการเกษตร อย่างเช่นการวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกอบรมความรู้การเกษตร เสริมเพิ่มเติมควบคู่กันไป โดยมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะภายในงานนะคะเพิ่นก็มีการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะก็ได้แก่คลินิกดิน คลินิกพืช คลินิกข้าวคลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกกฎหมาย คลินิกหม่อนไหม คลินิกส่งเสริมการเกษตร และคลินิกอื่นๆ แล้วก็มีการจัดแสดงและจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์สินค้าแปรรูป จากกลุ่มเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และก็ยัง Smart Farmer ของจังหวัดยโสธรนำค่ะ